เนี่ยมึงเนี่ยนี่ มันเป็นอีสังกัน โอ้ยตาย
โอ้พี่น้องโอ้ยมึงเบิ่งเนี่ยมึงนะโอ้ เป็นพวงเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องโอ้โซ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  โอ้ยเกือบความครับ แจ๋ว
แอว ไปครับบันเมื่อ ครับ
หาบเลยครับหาบ15 โลครับ สวัสดีครับพี่น้องวงปลายทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ มาเยี่ยมพาโนนครับวันนี้ พาโนนที่พาไป ยามม่องครับ ไปเบิ่งกันครับ
บ่สูง บ่สูงบ่ขาวบ่ใหญ่
ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นส่งไหล ครับมื้อนี้ก็มา
ฮะ
ยามมองกันครับพี่น้องมื้อนี้ ฝน
มีเนาะพูนรักเจ้าพูน
ก็ฮอกระตกลงมาครับน้ำมันก็ขุ่นๆนี่คือบริเวณลำห้วยทรายครับที่ไหลลงเขื่อนสิรินธร
รักขาวเจ้าพูน
พานอุ่นเพิ่นก็ได้ประจำการเรือของเพิ่นไว้แล้วครับ
ไม่ มีวิสัยเนาะ
วันนี้สิมายามกันครับ
โอ้ยบ่ถึงดอกซ้ำนั่นนั่นพูน
เดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้อง
เขาลงจำดินเด้อ อย่าสิว่าช่วยอีกเด้ ได้
อ้าอ้าอ้า
อ๋องแอไอ้อ๋องแอ
โอ้
เอาอีกนี่
อืม
บ่ทันพออะไรนี่ซ้ำ
ง่ะอ่ะมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้
แน่
สกังครับ แจ๋วแจ๋ว
ใส่ใต้กูนี่ไว้พระสันโอ้ใส่ทั้งเทิงกูจะใส่ใต้
<laughs> ติดแล้วครับโอ้สองเฮ้ย แม่ร้อยใหญ่
ปลาบ่ทันว่างไข่
เออ
แม่นบ่อ้อน
บ่
<laughs> นาน
อุ้ย
อุ้ยหยัง
หมาเนาะพ่อใหญ่อุ่น
หยัง
ใส่ สิหันได้อีหยัง
ว่าอยู่ไสสิมี
น่ะ
ผมฮอดเห็นตะลัก อีกกึ่งๆอ้าวแม่นอีสังนะเนี่ยนี่เขา
ใส่ก็น่าบ่ติ
มาสาวผมมองพ่อใหญ่บ่เห็นมองพ่อใหญ่ โอ้ยปลาโลเดียวนึง เมาอยู่พี่เมาอยู่พี่
เอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย
ใส่ละกินข้าวแล้วที่จังจับใส่ กินแล้วบ่ข้าว
หมดนะ
ไอ้มึงเนี่ยที่จับมือปีก
บ่
เที่ยง เนี่ยนะมึงกินมากเลยก็มาก
บ่ทันได้กินได้ห่อแจ่วมาอยู่ห่อ
เนี่ย โอ้ย
ที่เว้าทีหลัง
มึงเอ้ย ไปอย่าเอาแม่ไข่มันเด้อเด้อสัน
อ่า
อิหยังล่ะ
อย่าเอาแม่ไข่มันเด้อเอาไปมันออกแม่ให้ลูกนะ
อ่า
งานเขา โอ้น้ำคุณแห้ง
อึ๊บ โอ้โอ้
พี่ ยามสูบเนี่ยแก ถ้าหัวหน้าเห็นยามอีกก่อน
โอ้
มองไงคือว่าซั่นลง
บ่ตามเพิ่นยังบ่ทันถือกอยู่
น้ำบ่นิ่งแม่นบ่ โอ้พี่น้องโอ้ยมาเบิ่งได้มั้งนะ โอ้ เป็นพวงเลยพี่น้องเฮ้ยยกพี่น้องเนี่ย โอ้เป็นพวงเลยครับ
เออ วงแน่หั่น
เอ้ย แก้ว ฮึบอีกแล้วครับขาวจั่วมา2 3ครับ เอ้ย
โอ้คือดี
<laughs>
ว้าย
โอ้ เพ่งขึ้นมาเนาะบาด <laughs> โอ้เที่ยวเดียวพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งเบิ่ง ไป โอ้เที่ยวเดียวครับพี่น้อง โอ้เที่ยวเดียวครับ
นี่แต่ยามล่วงเดียวนี่ยามล่วงนี่ไปเหมือนกันพา40น่ะ
แต่ตัวเดียวอะครับ
ในตัวเดียวติล่ะ
<laughs>
3 โล
นี่ครับ
บ่
เที่ยวเดียวครับเที่ยวเดียว
เอาตัวใหญ่
เออสุดยอดเลย
ตัวน้อย
บ่ปุ่มเลย
แม่นบ่
เออ
โอ้ย ปลาประมงกับสีหางสีแดงนั่นแหละ เห็นแล้วกวาดแถบ
กาเบิ่งอะไรจักโลครับ
นี่ ตีกูบัว ผมพอเจ้าแม่นผมกิโลบ่
นี่นะ จัก
ผมพอเจ้า
5 โล
จักโลประมาณ
5นะ
ปึ๊บเออ <laughs> พักก่อนมาเฮา พักก่อนมาเฮาจังได๋
ไอ้บ่พักหนา
ต่ออีก
อืม
โอ้ตัวนี้ใส่ใหญ่เว้ย บิ๊ก บิ๊กบึ้ม น้องหนึ่ง
ไม่เอาเล่นนะทีนี้เอาจริงนะ
โอ้จักตัว
สอง
โอ้สามครับ ปืด เอ้ย
<laughs>
โอ้เป็นพวนเลย โอ้ สุดยอดครับพี่น้องเลย
ยังมาใส่ไกลๆก็บ่ได้ ยังสิมาหากันไกลๆก็บ่ได้
<laughs> เอาซ้ำนี่นะ ซ้ำนี่นะ โอ้มาอีกแล้วพี่น้องเลย แจ๋วอยู่ครับน้ำแมลง
ปานแดงคืออะไร
ปลาสกลังครับ ใส่ตัว ซ้ำนี่กำลังพอปีก นะครับ
โอ้ย
โอ้ เอาพี่น้องเลย <laughs> โอ้ บ่ผิดหวังครับยังกลางคืน อู้น้ำน้ำนะ
ปวดมองหาส่วนตรงนี้
ตุกซอย บ้านโอนตั้งน้ำกันครับ นั่ง ไปถ่ายไกลๆว่าไดพี่น้องเลย เรือ น้ำเขาครับน้ำเขามองหัวเรือ มองผ่านอุ่นนั่งอยู่ย้ำไปถ่ายไกลๆพี่น้อง เบิ่งบ่ได้ครับอยู่ประมาณนี้แหละครับ น้ำมันเข้าหลายครับ ไปเบิ่งกันพี่น้องครับเบิ่งต่อครับ ที่เด็ดอีหลี
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
โอ้
มันบ่ธรรมดาไหนดิ
โอ
ยะเฮ้ย
้ อาจารย์โปร
ถึงวัดพระรูบาดนี่
เอ้ย ส่องไฟอยู่หั่นล่ะ อยู่ส่องนี้ ครับเฮ้ย ภาคสี่ครับ มันมีแต่ใส่3ขีดเลยบ่วะ เอ้ย มาอีกแล้ว ยังบ่หยุดเท่านั้นครับพี่น้อง
แห่งเศร้าแห่งพ่อเว้ยพูดนะ
เออโอ้ยโหพี่น้องมึงเนี่ย เอ้ย
แห่งเศร้าแห่งพ่อ
เอ้ย <laughs> เติบเนาะ เออ
ตัวน้อยก่อน เนี่ยใส่หมู
ซ่อมเรือเด้อนั่งไก่บ่ได้เว้ย ถ่ายบ่แจ๋วบ่แจ่มเลย
โอ้ยตายโอ้ ตายไกลๆนี่ตัวมันจังเด็ด
มันบ่สัตว์
โอ้ย มึงเนี่ย
เฮ้ยมันสิปลดได้วะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เบี่ยงๆไปเบิ่ง เออแจ๋ว โอ้เอาไฟ เออแก้วเลย สุดยอด โอ้เพียบ
โอ้ยพ่อละปวด
โอเค จัดการ
โอ้ แต่ว่าลุงบอยวะ เดี๋ยวตาลุงบอยเบิ่งก่อน ลุงบอย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมึงเนี่ยนี่ มันเป็นอีสังกัน <laughs> โอ้ยตาย ปวดบ่ได้เด้อแล้วเนี่ยนั่น เจ้าตัวพอดี โอ้ย
เอ้ย
ฮะ
สุดยอดแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ตายตายตาย
ถอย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  พอละ มีแต่ปลาแนวเดียว
อ้อยต้อย
หึ
มันจะปลาแนวเดียวอ้อยต้อย
จักแล้วปะ
เป็นหยัง มีจังหยัง
จักแล้ว
โอ้
สายบอกสู่ฟังน่ะ
สายอีกแล้วมีแต่สาย โอ้
เอาสายมากินกาแฟอยู่นี่สามคน
เลือดไหล มีแต่สายกับสาย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวครับบัดนี้
อุ้ย ปลากับปลาแม่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ คุณ เดี๋ยวจะตีออกให้มันเดี๋ยวจะตีออก
อ้าว เปิดโบกเบิ่งครับเปิดโบก
เดี๋ยวจะตีออกอุ้ยคุณอ่ะ
เอ้ย
คุณอ่ะ
เอ้ย
พี่น้องทั้งเมียเดี๋ยวบ่เอื้อนแนวนี้
โอ้ ก็นอนอยู่เทิงเลย
บ่ได้เขานั่งเนี่ยมึงอยู่นี่แล้วนั่ง
ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ บริเวณลงน้ำที่เฮามาใส่มองกันครับ มองก็ใส่มีจักเส้นเนี่ย
จะหาเครื่อง
5เส้นครึ่ง หมดเลย มองใหญ่บ่ได้ใส่แม่นบ่ ก็เอาส่ำนี่แหละครับ เพราะว่ามันถูกดี มันถูกดีกว่าไอ้ใส่มองตาใหญ่นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็โอ้ก็เด็ดพอสมควรอยู่เด้เนาะ บ่มีน้อยเลยนะอ่ะมาเบิ่งล่ะครับฮอด สองหนาหั่นพี่น้อง
รู้หมองดี ตอนแรกก็คือกันเบิดกูตอน
โอ้ติดเลย กูมองครับเมื่อคืนนี้อาการหนักแห้งมองจมครับน้ำฝนตก โอ้ถิ่มแล้วมองเลยบ่ ถิ่มเลยแล้วครับบ่ ครับเดี๋ยวสิกู้มองเดี๋ยวเราไปเบิ่งปลาเมื่อคืนนะครับกับมื้อเช้านี่ร่วมกันสิได้หลายส่ำใดเดี๋ยว
จวดจวดจ้าจ้าเปี้ยเปี้ย
เรากู้มองแล้วนะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันครับ คืนนี้เอาไว้นี่ครับคุณ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ตายเป็นสาวเลยครับ ครับก็กู้มองตอนสุดท้ายเรียบร้อยครับบาดนี้ ไปเบิ่ง ปลาร่วมกันครับอยู่หม้องตอพุ่นล่ะ เฮาไว้แต่หั่นแต่มื้อคืนครับ
เอาไปที่นี่
สารถีพายเรือเจ้า แก้ว
ปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> ยกขึ้นบ่เนาะ อึบ สะเอ้ย
ไว้ ผมฝากอะไรได้
น้ำไหล
ต้องเขาไปเอาบูดเอ
นี่ครับ นี่
ร์
ปลากุหลามแม่ไข่ เดี๋ยวบ่พี่น้อง ตัวนี้เป็นสกรังครับตัวสีเป็นแบนคล้ายๆอุ้ย คล้ายๆตะเพียนนะครับนี่ นี่ ตัวนี้ คุยรามครับคุยรามแม่ใหญ่ๆ กำลังไข่โอ้เด็ดครับพี่น้อง เอ้ย นี่พี่น้องโอ้โซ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  โอ้ยเกือบพวมครับ นี่ โอ้ เจ๋ววอครับ โอ้15โลนะ โอ้12โลอะ
หือ
จักโลอะ มากอะ
อ๋อ ไป15พุ่น
ฮะ
14 15พุ่นนะ
15นะ
อืม
แจ๋วพี่น้องแจ๋ว
แก้ว ไปครับบัดเมื่อ ครับ
หาบเลยครับหาบเลยพี่น้อง หิวเลยครับ
พอใส่ไหลบ่แต่ว่า
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง แจ๋ว
เบิ่งกันไกลๆครับผม เอามาอ๋อ
สุดยอดครับโอ้ยืนบ่ได้นั่งเลยพี่น้องนี่ บ่เอาครับนี่แจ๋วบ่
แก้ว
โอ้ของแท้ครับคืนเดียวเลยนี่
เจ้าเดียว
กะได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ครับพอดีฝนมันตกเลยได้ยามแค่ รอบเดียวนะครับ ตอนเช้าก็ยังลิ่นอยู่นิดๆหนึ่งก็เลยบ่ได้ถ่ายครับยันไอ้
กล้องเปียก
โทรศัพท์มันเปียกครับ ก็เลยมา หลังจาก ฝนมันแล้วแล้วนะครับผมก็เลยมาไอ้ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็เลยประมาณซ้ำนี่แหละครับ สา15โลครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานนะครับที่ใส่ได้อยู่ของมื้อนี้นะครับ กสิลาพี่ลาน้องนะครับไปเพียงซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเฮา จังพอกันนะครับสิไปหาอยากหากินนะครับเดี๋ยวนี้มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับผลงานแจ๋วๆของพานอ้นครับมื้อนี้เยี่ยมแจ๋วครับ ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ